อะไรคะแม่
โอ้ย
ไม่เห็นหนูหรอก
มันเห็นหนูละ
ในเสื้อ ป๊าด
งามคือหนูนอเม
สวยสวย ใครทำให้น่ะ
เป็นเสื้อบ้านฮักค่ะ ผู้ใดอยากได้เด้อค่ะ ตัวละไซส์ S M L ตัวละ 300
ข้างหลังมันเขียนว่ายังไง
บ้านฮัก
บ้านฮัก VP ค่ะ เบิ้งเสือตะหักให้สีชมพู ผ้าแบบใด
สวย
ผ้าเอียงก็มี
คัสตอน
คัสตอน
เอ้าไม่ใช่ผ้าไนลอนหรอ <laughs> ใส่ข้างหน้าสวยบอก
เมื่อเช้า คัสตอนบางเส้นผสมไนลอน วาเลนค่ะวาเลนค่ะ
เบิ่งคิวใหญ่ๆ
เอามันก็เป็นผ้าบ้านก็แบบนี้แหละ
เป็นตัวการ์ตูนไงน่ารัก
มันน่ารัก เบื้องหันให้ข้างหลังให้เวลบอด
เสื้อบ้านฮัก VP สวยหนาฮักค่ะ
บ้านฮักวี
น่าฮักคือหนูเลยอ่ะ
แม่ใคร
อ๋อ
แล้วก็มีเสื้ออะไรนะ เสื้อคู่เหรอ ตัวนั้นก็สีชมพู
ตัวเล็กกับสีชมพูเพราะว่าหนูชอบสีชมพูนะคะ เมื่อนี้เข้าเป็นซาวันแล้วนาฬิกากับสีชมพูเสื้อกับสีชมพู
เมื่อวานกับสีชมพู
สีชมพูเบิร์ดค่ะ ใครสนใจนะคะ ผู้ใดที่อยู่ในบ้านฮักด้วยค่ะ สนใจเสื้อค่ะทักพีแอดมินได้เลยค่ะ
อะไรเบอร์หนึ่งเบอร์ L
อันนี้เบอร์ L
ราคาเท่าไหร่กับ
ไซส์ S M L ราคาอัน300ค่ะ หนูให้ขายของบ่
ดูโอเค
มี
เก่ง
3ไซส์ S
M L XL ก็มีแม่แต่ว่า
M L
XL ก็จะอีกราคาหนึ่งน่าจะ350บอกถึง
ทักเข้ามาถามแอดมิน
ใช่ค่ะ หนูขายของบ่เก่งค่ะ แต่อันขายเจ้าของได้อยู่ แต่ว่าขายของที่ว่าได้
ใครคำได้อยู่
ขายคำได้อยู่ แต่ขายของไม่ได้
ขนาดขายคำค่ะ เขาบอกเป็นเมคาเนาะ
แม่นเฮาเป็นอัน
สร้างขึ้นเพื่อ อะไรดี เพื่อตอบ สนองแฟนคลับแฟนเพลงที่เพิ่น หักเข้า อยากมีส่วนร่วม ในการเป็นคู่จิ้น VP อยากมีส่วนร่วม
VIP แม่ก็ไม่ใช่ว่า VIP
ไม่ใช่ VIP นะ VP ไม่ใช่เพนหวึงนะ
เป็น
<laughs> ไม่ใช่เพลงหลุดนะคะ
VP นี่คือพี่วีแล้วก็ปามี่นะคะ
ได้นัดอ้ายใส่ไปวันนี้หรือว่า
เอาไอบอกว่าให้ใส่
อ๋อก็นึกว่าแบบว่าใส่ไป
แม่น
ไอ้บอกให้ใส่ปะนะ
ไอบอกให้ใส่ มือแรงก็เลยใส่ค่ะ
อันนี้คือทำออกมาให้อันนี้ก่อน
ไม่แต่ก็ขาย แบบว่าขาย แบบว่าอันนี้นะเขาเอ่ยยังกับ ขายไปแล้วบ้างค่ะ
อ๋อ
ก็มีคนสั่งคนอย่างแล้ว
ขอบคุณพี่น้องที่เขามาสนับสนุนนะคะ
เขาเอ่ยว่าคอลเลกชันบ้าง
อืม
คอลเลกชันแรกบ้างแม่
ค่ะ
มันแปลว่าอย่างแม่คอลเลกชัน
ก็แบบแรกนี่แหละค่ะ
อ๋อ โอเค
แล้วก็จะมีมาเรื่อยๆไหม
โอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีนู่นนี่นั่นมานำเสนอนะคะใหม่ๆติดตามน้องปัมมี่กับพระเอกบีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะฝากอุดหนุนเอา
เอา
ขายของที่จะบอกว่าจะดีแล้ว
<laughs> ขายของ ไม่
ฝากอุดหนุน
เราจะไม่ขายของ
ไม่ใช่ค่ะ ฝากติดตามขอ หนู ด้วยนะคะ ฝากติดตามหนู ฝากติดตามพี่วี และก็ขอบคุณทุกๆคน ความฮักความแพง ขอบคุณทุกคนที่ฮักที่เอ็นดูด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ